มาติดตามเรื่องของสภาพอากาศในบ้านเรากันต่อนะครับภาคเหนืออากาศเย็นแต่ว่าภาคใต้ฝนตกนะครับเมื่อวานนี้น้ำป่าจากน้ำตกพรหมโลกแล้วก็เทือกเขาหลวงจังหวัดนครศรีธรรมราชหลากลงมาท่วมชุมชนแล้วก็พื้นที่ลุ่มต่ำอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับขณะที่มีคำเตือนนะครับว่าภาคใต้จะมีฝนตกหนักจนถึงวันนี้เป็นอย่างน้อยครับ นี่คือน้ำป่าจากน้ำตกพรหมโลกนะครับอำเภอพรหมคีรีจังหวัดนครศรีธรรมราชหลากลงสู่ลำธารส่งผลให้น้ำในคลองมีสีแดงขุ่นและกระแสน้ำเชี่ยวแรงนะครับบางจุดก็เป็นสีน้ำตาลเลยนะครับระดับน้ำที่เพิ่มสูงเอ่อล้นเข้าท่วมพื้นที่ลุ่มต่ำในชุมชนบ้านเกาะอำเภอพรหมคีรีครับสร้างความเสียหายให้กับบ้านเรือนหลายหลังโดยประชาชนบอกว่าไม่ทันตั้งตัวแล้วก็ไม่สามารถขนย้ายทรัพย์สินได้ทันเวลาด้วย นอกจากนี้น้ำป่าจากเทือกเขาหลวงยังไหลลงคลองหลายสายเช่นคลองท่าดีบริเวณตำบลกำโลนอำเภอลานสกาทำให้ระดับน้ำสูงขึ้นต่อเนื่องเจ้าหน้าที่กังวลนะครับว่าปริมาณน้ำดังกล่าวอาจจะไหลเข้าสู่ตัวเมืองนครศรีธรรมราชอีกครั้งหนึ่งจึงได้ขึ้นธงเหลืองเตือนประชาชนในพื้นที่เสี่ยงโดยเฉพาะในพื้นที่ลุ่มต่ำให้เตรียมพร้อมรับมือกับน้ำท่วมแล้ว อีกจุดหนึ่งที่ตำบลนพิตำกันหน่อยนะครับ จะเป็นสภาพของสะพานไม้ บ้านเขาเขี้ยมนะครับเป็นรอยต่อระหว่างหมู่แปดและหมู่สองตำบลนพิตำอำเภอนพิตำ ดูจากภาพสิครับจริงๆสะพานเนี่ยเพิ่งสร้างเสร็จด้วยนะครับแล้วก็เป็นสะพานสร้างเสร็จชั่วคราวได้หกวันเท่านั้นเองก็ให้ประชาชนหกสิบครัวเรือนได้ข้ามไปมาแต่ถูกน้ำป่าหลากแล้วก็ทำให้สะพานเสียหายอีกครั้งหนึ่ง ก็ทำให้สะพานไม้ที่เชื่อมระหว่างสองฝั่งตอนนี้ ไม่มีแล้วนะครับพัดหายไปกับกระแสน้ำป่าเลยช่วงหลายวันที่ผ่านมาอย่างน้อยสองวันเนี่ยมีฝนตกในชุมชนแห่งนี้แล้วก็ส่งผลให้พื้นที่หกสิบครัวเรือนถูกตัดขาดในรอบไม่ถึงสองสัปดาห์นะครับ มีคำเตือนจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกที่รายงานว่าในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาจังหวัดนครศรีธรรมราชมีปริมาณฝนสะสมเกินหนึ่งร้อยมิลลิเมตรครับก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบห้าจุดสี่ ขณะที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดหนึ่ง มิลลิเมตรอยู่ในเกณฑ์ฝนตกหนักมาก ทั้งนี้ก็ยังมีคำเตือนอีกว่าพื้นที่ภาคใต้จะเผชิญฝนตกหนักต่อเนื่องจนถึงวันนี้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงควรติดตามข้อมูลจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดและเตรียมพร้อมรับมือสถานการณ์น้ำป่าและภัยพิบัติที่อาจจะเกิดขึ้นได้ครับ